มาละซื้อไว้ยังก่อนเนี่ย
พันโทพิเชษสังแชมป์มาทีมครับ
พันโทบุมเด็กเซียน
พีเคครับ
พีเคอันนี้มวยซ้ายมวยขวาเนี่ย
ใช่ครับ
มวยซ้ายไฟสุดท้ายชนะบ่ไฟสุดท้ายชนะนะครับผมอากาศมวยดูหน่อยครับ พันโทพันเอกเออพันโทพันเอกบูมเด็กเซียนอ่ะวันนี้ละเอาเอาพี่หลอกพี่หลอกตัวเนี่ยขึ้นหนาขึ้น
และ พันเอก
พันเอก
พันเอกพีเคสังแชมป์มาทีมครับ
พันเอกไอ้บูมเด็กเซียน
พีเคครับ
พีเคมวยขวานบ่ไฟไฟสุดท้ายชนะ อ่าตัวแฝดครับผมแฝดอ่ามาใกล้กันหน่อยอะไรเชิงกันได้ลูกเออว่าโบอ่าแล้วนะมวยใส่กับมวยขวาแฝดครับผมแฝดดาวแบบว่า ไอ้ดาวรุ่งพีเคครับผม รุ่นต้นกล้าครับผม รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ครับผม ไม่ว่าจะเป็นพันโทพันเอกบุมเด็กเซียน เอ้ยพันโทพันเอกพีเคนะครับนะเออส่วนแหละหลอกล่อนี่ก็อาจารย์ชูธงจะเป็นคนที่สอนมวยเด็กดีมากนะครับอ่าพูดนะตีนซ้ายมวยซ้ายมวยขวาอย่าบอกไปอีกแน่สวยข้างมากใต้จิกเสียกแม่มันไหลโอ้ยพันโทพันเอกอืมเฮ้ยขวาเยอะเออ บักลามันนี่เร็วบักลาชื่อหยังครับ ชื่ออะไร ฮะชื่อหยังก็บักลาชื่อหยังก็ลูกโป๊กโป๊กพ่อแฝมชื่อหยังก็
คือโป๊ป
โป๊บโป๊บมันนี่โป๊บลูกบักลาเป็นน้องผู้ใดน้องอันน้องไอ้แฝดนั่นบ่บักลาเป็นน้องบ่น้องคือไอ้บักลาเป็นไอ้เนาะโอ้เป็นไอ้บักอันไอ้บักแฝดโอ้กดแล่นเข้าไปหยอกนี่ไปหยอกไอ้บักนี่เลยนี่คือน้องเจ้าพันโทพันเอกนะครับ ผมนี่ มึนขนาดครับผมอ่าบักลาเสียงก็
ปบ
โป๊กบักลาอันแม่ได้แม่ได้พ่อไหมหรือบ่ได้ไปฮะ
จอมปวนหรือเปล่าเนี่ยจอมปวนหรือเปล่า
นี่คือพ่อของเขานะครับเนี่ย
จอมปวนหรือเปล่าเนี่ย
นี่พ่อเจ้าแฝดนะครับ ผมสวัสดีครับแม่
ฮะ อ่าสวัสดีครับ
เอ่อเซียนแว่นนะครับ เออชื่อเฟซชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อเซียนแว่นโคราชครับ
เซียนแว่นโคราชอ่ามีช่อง YouTube ด้วย YouTube ชื่ออะไรนะครับฝากหน่อย
มีช่อง YouTube เอ่อฝากช่อง YouTube พันเอกพันโท PK Channel นะครับ
ภาษาไทยนะครับนะ
ครับผมภาษาไทยครับ
พันโทพันเอก Channel นะครับผมนะก็สร้างมาได้คนติดตามสิเป็นหมื่นละมั้ง
ก็ประมาณเกือบหกพันแล้ว
เกือบหกพันคนแล้วครับทำช่อง YouTube อยู่ไปติดตามด้วยนะครับ นี่ก็คือพ่อแท้ๆพอลูกโตมาก็จะเอาลูกไปอยู่ค่ายอื่น
อยู่ค่ายนี้นะครับโห
ค่ายอยู่ค่ายพีเคนี่แหละนะครับนะก็พูดหยอกล้อกัน
เดี๋ยวไปอยู่ค่ายอื่นได้ไง
เพราะว่าพ่อเจ้าแฝดเนี่ยก็รุ่นราวคราวเดียวกับผมนะครับนะก็มีลูกมีลูกจะคนก่อน
มีลูกสามคนครับ
ลูกสามคน
แฝดคนโต
แฝดแฝดคนโตเนี่ยผู้น้อย
แล้วก็ก็มีตัวเล็กครับคน
เอาผู้ผู้ชายเหมือนบ่
ชายล้วนแล้ว
ผู้ชายแต่ข่าวว่าเมียสิได้อันผัวไหมแล้ว
ใช่ โอ้ย
เออ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ
ว่าไปเนาะ
เออเป็นได้ได้ได้ค่าตัวลูกเออพ่อแฝดได้ค่าตัวลูกนี่เอาไปเรียนให้โลกหมด
ค่าตัวก็
เอาไปทำทุนเอาไปทำทุน
ก็เอาไว้ทำทุนครับ ก็ให้แม่แม่เขาเก็บหมดเลย
ให้แม่เขาเจ็บบางทีก็เอาไปทำทุนเป็นเจ้ามือไฮโล
บางทีผมก็เอาไปทำทุนบ้างอะไรบ้างเงี้ย
ทำทุนเป็นเจ้ามือไฮโล
ก็ไม่มี
อ้าวส่วนมากเป็นเจ้าเป็นเป็นเจ้าคือเป็นคนแท่ง ส่วนมากเราจะเป็นคนแทงหรือจะเป็นเจ้ามือ
ชอบเป็นเจ้ามือครับ
ส่วนมากเป็นเจ้ามือเอาไหนมึงบอกว่ามึงไม่เป็นไหนมึงบอกว่ามึงไม่เล่นอ๋อส่วนมากจะเป็นเจ้ามือ
แต่
ส่วนมากจะเอาลูกสะกิดหรือลูกโกงเขา
ไม่เคยโกงวัดวัดดวงเดียวครับ
โกงป่ะ
วัดดวงเดียว
วัดดวง ส่วนมากสิกินจะกินคนเมาไหม
ส่วนมากโดนแต่เขาโกง
ส่วนมากโดนแต่เขาโกง เล่นมวยก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ ส่วนมากจะเล่นแต่ไฮโล
มวยมวยก็ชอบครับ
ระวังมันตกด้วยย่ำเขาเด้งเสียกมากนะส่วนมากจับจับไปน้ำเนี่ยลูกคนสุดท้องนะผมนะ
ตกนี่ การการมวยมาลองดูก่อนเร็ว
อาสการมือเร็วลูกเร็วการมือเร็ว
ไอ้ไทเกอร์ไทเกอร์
โอ้ตาตาอากาศเข้าไปซกลมเข้าไปซกลม
เอาเข้าไปเร็ว
อ่าซกลมมึงไม่สิโตกย่ำเขาเด้งเสียกมากนะ
เข้าไปเข้าไป โอ้ย
ระวังระวังระวังย่ำเขาเด้งเสียกมามันสิโตกอากาศมวย
การมวยมาลอง
การมือสองหนึ่งสองเร็ว
ไทเกอร์เร็ว
อาโยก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 
เร็วทางนี้
โอ้หันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่โอ้ยอ่าอ่าป้อมป้อมโอ้ยคิดว่าเสี่ยวเมียมาอีกวะเนี่ย
ครับ
เจ้าเมียใหม่ไหม
โอ้ยก็พูดไปเนาะ
คงคงคงไม่มีโอกาสแล้วเนาะ
ไม่มีแล้ว
อ่ะอ่ะก็ฝากหน่อยฝากช่อง YouTube นะผมนะ ก็พันโทพันเอกบูมเด็กเซียน Channel นะครับนะ
ครับ ก็ฝากช่อง YouTube ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube พันเอกพันโทพีเค
ช่อง YouTube
Channel นะครับ
ภาษาไทย
ครับพันเอกพันโทภาษาไทยครับพีเคก็ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยนะก็ฝากติดตามด้วย
ครับผม
ก็มีลูกชายสามคนนะครับ ก็อยู่พีเคโทพันเอกต้นกล้ามวยไทยนะครับผมนะต้นกล้ามวยไทย
ครับ ส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผม add ไปเลยนะครับ มีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับ ผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับ ผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ตรง add ข้างล่างนี้เลยนะครับ ผม เย่.